ย้อนกลับไปเมื่อต้นศตวรรษที่ 19 หรือนานกว่านั้น กษัตริย์และมเหสีที่กำลังตั้งครรภ์หนีการโจมตีของพญาครุฑ ราชินีได้ให้กำเนิดระหว่างทางหลบหนี เนื่องจากเกรงว่าลูกน้อยจะได้รับอันตรายนี้ด้วย หากพวกเขาเป็นอะไร พวกเขาจึงวางลูกสาวแรกเกิดไว้ในเรือริมฝั่งแม่น้ำ และทิ้งนางไว้ที่นั่น เรือนั้นเป็นของพ่อค้า เขาพบทารกและเลี้ยงนางไว้ดังลูกของตัวเอง โดยตั้งชื่อว่า บิดาเสรี พ่อค้านี้เป็นผู้มีวิชาอาคม เขารู้ว่าเด็กน้อยนี้มีความเป็นมาไม่ธรรมดา และยังไม่พ้นห้วงอันตราย จึงได้ถอดดวงจิตของนาง ฝากไว้กับปลาที่เป็นอมตะตัวเล็กๆ ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในโลงศพในสระน้ำในสวนหลังบ้านของพวกเขา กาลเวลาผ่านมา บิดาเสรีได้เติบโต เป็นสาวที่สวยสะพรั่ง ในเวลานั้นที่เมืองอินทรปุระ โดฮานสุลต่านแห่งอินทรปุระแต่งงานกับลีลาเสรี หญิงสาวที่สะสวย แต่นางนั้นขี้อิจฉาและขี้ระแวง นางกังวลว่า วันหนึ่ง นางจะถูกหญิงสาวที่สวยกว่าและอ่อนเยาว์กว่า แย่งชิงความรักไป นางจึงส่งคนรับใช้4 คน ไปตามหาหญิงสาวที่มีหน้าตาสะสวยงดงามกว่านาง ซึ่งไม่นานคนรับใช้ก็พบกับบิดาเสรี จึงกลับมารายงานราชินี นางจึงสั่งคนไปนำตัวหญิงสาวนั้นมา โดยอ้างว่าจะขอมาเป็นลูกสาวบุญธรรม พ่อแม่ของนางจึงยอมให้ไปอย่างไม่เต็มใจ เพราะกลัวโทษทัณฑ์ เมื่อบิดาเสรีมาถึง ราชินีก็ขังนางไว้ และเฆี่ยนตีนาง ราชินีต้องการฆ่านาง แต่ทำอย่างไรนางก็ไม่ตาย บิดาเสรีนั้นทนทรมานทุกรูปแบบ จนกระทั่งนางสิ้นหวัง คงไม่มีใครช่วยนางแล้ว ไม่มีใครต้องการนาง แม้แต่พ่อและแม่แท้ๆก็ไม่รักและทอดทิ้ง นางจึงตัดสินใจจบความทรมานนี้ โดยบอกแก่ราชินีว่า ดวงจิตของข้านั้นอยู่กับปลาน้อย ถ้าท่านเอาปลาขึ้นจากน้ำในเวลากลางวัน ข้าก็จะตายเอง พูดจบ ราชินีก็สั่งให้คนนำปลานั้นมา ราชินีรับปลามา มัดมันไว้ด้วยริบบิ้น และนำมาคล้องคอนางไว้ บิดาเสรีก็สิ้นสติไป ราชินีทรงส่งร่างของบิดาเสรีกลับบ้าน พ่อของนางหวังว่าจะชุบชีวิตนาง โดยใช้ปลาที่กักดวงจิตนางไว้ แต่ก็พบว่ามันถูกขโมยไป ในเวลาเที่ยงคืน ราชินีนั้นถอดสร้อยปลาและใส่มันไว้ในภาชนะเดิมของมัน ทำให้บิดาเสรีฟื้นคืนชีพ และบอกพ่อแม่ของนางว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ในเวลาเช้าเมื่อราชินีตื่นบรรทม และนำสร้อยปลาตัวนั้นมาสวมอีก บิดาเสรีก็ตายลงอีกครั้ง พ่อแม่ของนางซึ่งหวาดกลัวราชินีจะรู้เรื่องราวที่ลูกสาวคืนชีพในเวลากลางคืน จึงสร้างที่หลบภัยในดินแดนอันห่างไกล ที่นั่นพวกเขาปล่อยให้บิดาเสรีอยู่ตามลำพัง เพื่อความปลอดภัยของนางเอง โดยไปเยี่ยมนางเป็นประจำพร้อมเสบียง สุลต่านโดฮานนั้น ได้ฝันถึงดวงจันทร์ที่ตกลงมายังโลก มีผู้ทำนายฝันบอกพระองค์ว่า พระองค์จะได้พบกับภรรยาที่สวยงามและคู่ควรกับบารมี แต่เขาปฏิเสธว่าไม่มีใครสามารถทับเทียมลีลาเสรีได้ วันหนึ่ง องค์สุลต่านได้เดินทางไปแบบเงียบๆพร้อมคนรับใช้ที่รู้ใจ เพื่อหลีกหนีความวุ่นวายจากการว่าราชการในช่วงนั้น เขาออกเดินทางเข้าป่าล่าสัตว์ และบังเอิญไปพบกับที่หลบภัยของบิดาเสรี สุลต่านสั่งให้คนของเขาพังประตูเข้าไป และพบร่างอันไร้ลมหายใจของบิดาเสรี เขาหลงไหลในความงามของนาง แต่ปลุกนางอย่างไรก็ไม่สำเร็จ เขารู้สึกแปลก จะว่านางตายไปแล้ว แต่เนื้อตัวก็ยังอุ่นอยู่ พระองค์จึงพยายามหาวิธีปลุกจนกระทั่งถึงเวลากลางคืน นางจึงตื่นขึ้น บิดาเสรีนั้นตื่นตระหนก แต่สุลต่านก็ประกาศความรักของเขา อธิบายว่าเขาเป็นใคร และแสดงความปรารถนาที่จะแต่งงานกับนาง บิดาเสรีเล่าเรื่องของราชินีให้เขาฟัง ก่อนที่จะสิ้นสติอีกครั้งในเวลารุ่งสาง สุลต่านกลับวัง พระองค์สังเกตเห็นปลาบนสร้อยคอริบบิ้นของราชินี และตระหนักได้ว่าบิดาเสรีนั้นพูดความจริง พระองค์จึงยึดปลามาจากราชินี และปล่อยมันลงน้ำตามเดิม ทางด้านบิดาเสรีก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง องค์สุลต่านจึงให้คนไปรับตัวมาพร้อมจัดงานอภิเษกอย่างยิ่งใหญ่ และทรงเอาผิดจากลีลาเสรี โดยการปลดออกจากตำแหน่งราชินี และเนรเทศนางออกจากวังไป ซึ่งนางก็โกรธมาก แต่ก็จากไปแต่โดยดี ในขณะเดียวกัน พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดบิดาเสรีนั้น ขึ้นครองราชย์อีกครั้งในอาณาจักรของพวกเขา พี่ชายของนางได้รู้เรื่องราวของนางและตัดสินใจออกตามหาน้องสาว เขาติดตามหาเบาะแสจนกระทั่งได้พบกับครอบครัวที่อุปถัมภ์นางไว้ และตามไปจนถึงวังของสุลต่าน ในตอนแรกนั้นบิดาเสรีน้อยใจและยังคงขัดเคืองใจที่พ่อแม่ทิ้งนางไป แต่เจ้าชายนั้นได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นางฟัง นางจึงยกโทษให้ และได้จัดงานเพื่อนัดพบกันพร้อมหน้า ทุกโศกของบิดาเสรี อันตรธานหายไปแล้ว ทุกคนที่นางรักได้อยู่พร้อมหน้า ราวกับว่านางได้ตื่นจากฝันร้ายอันยาวนานกระนั้น ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานพื้นบ้านจากประเทศมาเลเซีย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ